เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้เผยว่าสาเหตุที่ไม่ได้แสดงอาการดีใจหลังทำประตู เพราะตอนนั้นกลัวว่าจะถูก VAR ปฏิเสธ เลสเตอร์เปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชไปด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ทำให้พวกเขาคว้า 3 แต้ม พร้อมนำเชลซีอันดับ 4 ไปแล้วเป็น 4 คะแนน ผมรู้ว่าคืนนี้เราจะต้องเอาชนะและรักษาโมเมนตัมให้เป็นแบบนี้ต่อไป เราครองเกมได้ทั้งหมด กองหน้าที่ทำประตูแรกให้กับทีมเผยหลังจบเกมที่ผ่านมา ผมไม่สามารถดีใจกับประตูของตัวเองได้เพราะ VAR ผมไม่ได้ทำประตูมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ผมสร้างผลงานและกำลังช่วยเหลือทีม กับอิเฮนาโชไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย มันก็แค่ลงล็อกกับเขา นั่นคือสิ่งที่เราเห็นทุกวันในการซ้อม วันนี้เขาน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ ผมก็เช่นกัน เราก็แค่ต้องการพัฒนาต่อไป และดูว่าเราจะไปจบที่จุดไหน จอห์นนี่ อีแวนกองหลังเลสเตอร์ซิตี้เผย ทีมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดปีที่แล้ว ซึ่งพวกเขารู้วิธีการรักษาระยะห่างจากทีมตามดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชไปด้วยสกอร์ 3-0 ทำให้พวกเขาคว้า 3 แต้ม พร้อมนำเชลซีอันดับ 4 ไปเป็น 4 คะแนน หลังจบเกมแนวรับที่โขกประตูที่ 2 ให้กับทีมเผยกับ BT Sport ว่า ทีมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเมื่อปีที่แล้วซึ่งพวกเขาพลาดท่าจนหลุดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มันเป็นผลงานครึ่งแรกที่ดีจริงๆ ในตอนที่คุณนำ 3-0 มันจะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเวสต์บรอมวิช เราได้เรียนรู้จากปีที่ผ่านมาว่าช่องว่างระหว่างคะแนนนั้นถูกไล่เข้ามาใกล้ได้ง่ายเพียงใด เรากลับมาจากการพักหน้าหนาวช้ากว่าเดิม ออกตัวได้อย่างย่ำแย่ และมันส่งผลกับเราอย่างมาก เบรนแดน ร็อดเจอร์เทรนเนอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ออกอาการทึ่งกับผลงานของเวสลีย์ โฟฟาน่าเกมถล่มเวสต์บรอมวิช 3-0 หลังนักเตะยังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งทั้งที่ถือศีลอด กองหลังวัย 20 ปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ ก่อนจะถูกถอดออกจากสนามในนาทีที่ 61 เพราะต้องการให้นักเตะได้พัก หลังจากไม่ได้กินอะไรแม้แต่น้ำมาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น เนื่องจากเขากำลังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนในฐานะมุสลิม เขาคือนักเตะหนุ่มที่อยู่ระหว่างการถือศีลอด เขาจึงกินอะไรไม่ได้ มันเยี่ยมมากถ้าคิดถึงผลงานของเขาในช่วงสุดสัปดาห์ การลงเล่นในระดับนั้นมันน่าเหลือเชื่อ เขายังมีพลังในการลงซ้อมและลงแข่ง เขามีพรสวรรค์และเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับทีมที่สามารถเก็บชัยชนะหลังจากที่เลสเตอร์เปิด King Power Stadium ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เลสเตอร์ได้ 3 ประตูแบบติดๆกันในครึ่งแรกจากวาร์ดี้นาทีที่ 23 จอห์นนี่อีแวนนาทีที่ 26 และอีเฮนาโชนาทีที่ 36 ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้เลสเตอร์ที่รั้งอันดับ 3 ในตารางคะแนนเก็บเพิ่มเป็น 59 แต้มจาก 32 นัด ตามหลังแมนยูไนเต็ดอันดับ 2 เหลือ 7 แต้ม พร้อมกับหนีเชลซีทีมอันดับ 4 และหนีเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 เป็น 4 คะแนน ทั้งนี้ถือเป็นชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเลสเตอร์ นับตั้งแต่ที่พวกเขาเปิดบ้านยำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม ทุกชัยชนะมีความสำคัญโดยเฉพาะเกมนี้ ความมุ่งมั่นในการเล่นของเรายอดเยี่ยมมากในครึ่งชั่วโมงแรกแต่ตอนพักครึ่งผมไม่ค่อย happy เพราะการผ่านบอลของเรายังไม่ดีพอ ส่วนเรื่อง top four นั้นผมไม่คิดถึงทีมอื่นเลย เราจำเป็นจะต้องคิดถึงทีมเราเองเท่านั้น มีแค่เราที่สามารถ control ตัวเองได้